สวัสดีค่ะ ในขณะที่ราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ ชาวบ้านดอนมัน อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ก็พยายามสร้างรายได้จากการทำเกษตรผสมผสาน รวมทั้งการเลี้ยงไก่งวงเพื่อเป็นรายได้เสริม ติดตามเรื่องนี้กับคุณศศิประภาคุณประทุม Gen C Reporter สาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
การเลี้ยงไก่งวงของคุณสุนทรีเซนเมืองปัก เกษตรกรบ้านดอนมันจังหวัดมหาสารคาม จะเลี้ยงแบบแยกโรงเรือนของไก่ตามช่วงวัย ลูกไก่งวงช่วงแรกเกิดเมื่อฟักออกจากไข่แล้ว จะต้องนำไปเลี้ยงไว้ในกรงอนุบาลอย่างน้อยหนึ่งเดือน ระยะแรกต้องกกไฟเพื่อเพิ่มความอบอุ่น หลังจากนี้ไปจนถึงสามเดือน ต้องย้ายไปคอกไก่รุ่น และเมื่อไก่อายุครบห้าเดือนขึ้นไป จะต้องเลี้ยงปล่อยในพื้นที่ขนาดใหญ่ค่ะ
มันจะยุ่งยากตอนที่เขาตัวเล็ก ซึ่งในช่วงที่อนุบาลเราต้องฉีดยาวัคซีน เราต้องหยอดหยอดยานิวคาสเซิลเราต้องเพราะว่ามันต้องป้องกันไม่ให้เป็นฝีดาษแล้วเราต้องกางมุ้งเปิดไฟให้เขา นี่แหละมันจะยุ่งยากตอนช่วงที่เขาเป็นเด็ก แต่แต่พอพอพ้นสามสามเดือนขึ้นไปอย่างนี้เราก็จะปล่อยปล่อยปล่อยเลี้ยงเหมือนไก่ใหญ่เลยค่ะ
การเลี้ยงไก่งวงไม่ยากค่ะ เพียงแค่ต้องเอาใจใส่เรื่องของความสะอาดและอาหารที่ให้ ซึ่งไก่งวงที่นี่จะเลี้ยงในระบบปล่อยเลี้ยงอิสระ เพื่อให้ไก่งวงไม่เครียดและอึดอัดค่ะ
ตัวใหญ่ส่งตลาดแล้วก็ประมาณเจ็ดเดือนขึ้นไป มันก็จะได้น้ำหนักประมาณหกกิโลขึ้น ถ้าว่าเราขุนไก่ ถ้าเราขุนไก่ตัวผู้ตั้งแต่อายุหกเดือนขึ้นไป มันจะทำให้ไก่ตัวเร็ว เพราะว่าเนื่องจากเราขุนให้กินทั้งวัน เพราะว่ามันเป็นอาหารเราก็ประหยัด เนื่องจากว่าเราปรุงอาหารเองทำเอง แล้วก็ทำให้น้ำหนักดีแข็งแรงครับ
การผสมอาหารไก่งวงมีส่วนผสมเช่น หญ้าหวาน กากถั่วเหลือง รำข้าว และหัวอาหารสำเร็จรูป โดยจะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ซึ่งจะให้อาหารในช่วงเช้า กลางวัน และเย็น นอกจากจะช่วยลดต้นทุนค่าอาหารแล้ว ไก่งวงยังเจริญเติบโตได้ดีและมีสุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วย
มีในส่วนของหญ้า กากถั่วเหลือง แล้วก็ลำแล้วก็หัวอาหาร เวลาเอามาคลุกเคล้าใส่กันเนี่ย มันจะหญ้ามันจะติดติดกันดีกับกากถั่วเหลืองเพราะว่ากากถั่วเหลืองมันจะเป็นเปียกๆนิดนึง หญ้าเออไก่มันก็จะกิน กินเข้าไปได้ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเราเราไม่ใส่กากถั่วเหลืองมันก็จะเป็นแห้งๆ
ปัจจุบันการเลี้ยงไก่งวงกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นสัตว์ปีกที่เลี้ยงง่ายราคาสูง และเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งสามารถสร้างรายได้นำไปจุนเจือครอบครัวมากกว่า สามหมื่น บาทค่ะ
นอกจากการทำนาตามฤดูกาล การเลี้ยงไก่งวงของชุมชนที่นี่ กำลังได้รับความนิยมค่ะ เพราะสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ที่เลี้ยงได้เป็นอย่างดี เนื่องจากมีราคาไม่ต่ำกว่าตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันนี้ สวัสดีค่ะ